สบายดีนกเดนกเดนกเพิ่นเดะนกเพิ่นเดะนกสองเบื้องสองเบื้องสบายดียินดีตอนรับทุกคนเข้าสู้อซองน้องแฟดบอมยูเดอแล้วน้องมีอ้าเนาะสบายดีทุกคนไหมสบายดีทุกคนยินดีตอนรับทุกคนเข้าสู่อซองน้องแฟดบอมยูเดอว่าไหม อืนวันนี้มีหลานน้อยมาอินนำเนาะเพราะว่าหลานน้อยอยากมาบึ้งดอกไฟบ้านน้องแฟดว่าจะสว่างแค่ไหนเพราะว่าหลานน้อยมาแต่ละเธอคือบอกว่ามืดแหงเนาะและบัดนี้คือหลานน้อยอยากมาเห็นว่าสิแจงสั่มใดหรือเป่า อาากเห็นบอกว่ามันแจ้งซําใหญมันบอกมื้อนี้เขาจะมาเฮ็ดอาหารแล้วก็รอบึ้งดอกไฟว่าสิแจ้งซําใดญ่นะทุกคนเมนูอาหารแรงมื้อนี้ของเขาก็สิมีเฮ็ดขนมจีนเนาะหรือข้าวปุ้นนั่นเองภาษาลาวภาษาไทยเออว่าขนมจีนมื้อนี้เขาก็ได้อาหารเซ๊ะมาเฮ็ดกินนะทุกคนมาบึ้งว่าดอกไฟของเขานี่ นี่ห่างดีใจและตื่นเต้นเนาะว่าสิเจ้งซำใหญ่เนาะทุกคนมาทดสอบกันว่าสิเจ้งป่านใดเนาะบอกเลยหรือว่าหลานน้อยก็จนว่าอยากมาบึ่งน้าบ้านรอกไฟบ้านอาตุกก้กับตุอําำเพิ่นสิแจ้งซาใดญเนาะน้องบอมกะมาเฮ็ดหัวขุ้นเนะาะก็ได้ลวกขุ้นแล้วเนาะทุกคน ก็บอกเลยเลยว่าหน้าตาคือคนเพชรโอ้ยต้อยบวฮัวเป็นหัวอย่างเลยบึ้งบึ้งอันขี้กันมายองมาแย่งมาเนี่ยผู้เป็นหัวผูเป็นหางเลยเออเป็นเป็นเป็นคือว่าขัดถูจะนอนบนหางจังไงพูดให้น้องโอโอรี่เด้อว่าให้น้องเอออไปจ่าอปจ่าก็ล้างถ้วยเนาะ เงินได้ <grease S 2> แต่เศร้ายังบ่ได้อาบน้ำก็จาเออน้องชายเด้ดนโดนมาโดนโดนมาดิน้องก็เลยว่าเอออยากใช้อื้อยะไรสันดีว่าสุดาถูกเป็นถูกไปเบียรจันเขาก็ใชาคืนเยอะแล้วอู้หหลาดน้อยของเฮานี่กินบอดีบอดีบอดี้มีอากินเชือดพูดเด็กกินโซ่แถบโน้ยกือตาหันเน้ยกินดีดีกินดีกินดีดีอืมกินดีดี มันนาจริงเธอมาอินน้ำไม้ก็กินดีๆนะ <c oughs> ส่วนเมยกับซอยมักปีเนาะสิเอ็ดน้ำนาเออสิเอ็ดนาน,นานา,นาข้ปุน้นเออเนี้ยข้ปุ้นน้นำนาไม่ไเอามากันก่ได้เอา,อานี่เนาะไปแล้วเอาก็ะขางมอยนนทุกคนแล้วก็นขางมอสิเอ็ดนำ้ำน้ำป่นป่าต้มป่าเนาะ <c oughs> ทุกคนดีใจแหงแล้วตอนนี้คือดอกไฟแจกล้วเน้อยู่ๆเริ่มฮงมับ ขึ้นมาตกใจแหงเนาะแบบฮุ้งแบบอัตโนมัติเลยคุณได้คุณเด็กกับเาเคยเห็นยู่ยืแจ้งขึ้นมาเลยเนาเมย์ไปดีใจแล้ววันนี้อยากแจ้งแล้วเนาะแจ้งแบบอัตโนมัติมืดทำนี้แหละก็คือแจ้งเลยเนาะคือตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะฮาชิมาเปิดดอกไฟเงินขวานนะคุนันเบาอดักไฟนันเบ้อืมอดีนะแจ้งเบอ แจ้งแล้ววะเปิดเด้อเปิดไหนเด้อเปิดเด้อเปิดไหนวะยี่ฟ้าเด้อออกก่อนออกก่อนอ่ะมาเปิดไหนเปิดไหนดอกนั้นนี่โอ้เจ้าฮุนได้มีอ่านี่ฮุนไดว้าวฮุนว่าดีใจแฮงคุณน่ะแจ้งละเปิดดอกนอกมึงดูโดยนี่โอ้ยดอกน้อยเดี๋ยวห้องน้ำป่ะดีนะไป ไปไป่บึงห้องน้ำก่อนนี่คือน้องวอมลองใส่ห้องน้ำอ่ะนี่ห้องน้ำกระได้ดอกหนึ่งเด้อแต่ว่าเหันขัวบนใหญ่โอ่งอันนี้เพื่อนจะบใส่เนาะเพรานว่ามันใส่ไมดเเพราะว่าอ่าไฟโปะเนะาะกเ็เลยว่าต้องได้ใส่แต่ห้องน้ำดอกหนึ่งเนาะโอ้ยหูซึเกเแกขนาดห้องน้ำกระไดหมดไปหมดหมอดดอกไหนคนบอกเรือหมอดดอก,ดอกเลยก่อนซาำดอกแกงเลยปเนี๋ย แจงระบ่อับนี้นะนจ้งเด้อดีใจเบเงินตู้อ่าดีใจเบาแจ้งล่ะดีใจเนาะดีใจนะปกติล่ะน้อยมาสิแบบมืดมืดโมัวมวเนาะอยู่ข้างนอกกับแบบแจ้งเนาะทุกคนกันอยู่ข้างนอกกับแบบแบบมืดล่ะเริ่มแจ้งเขาแจ้งเขาเลยเนาะพ่อกับไอจันกะ แปงรลดเล่งของพ่ออยู่เพราะว่ารลดเล่งของพ่อันตีนแกงแล้วก็เข,ข,ข,ข่าเข่าเข่าขับนะแข็งเนาะนี่แล้วตัวอ่ำแจ้งแล้วเพิ่นเพิ่นมาทอดตูวอ่ำเ<ใ>พิ่อนนอนมา,าแจ้งละเฮ็ดจังไดแจ้งละเฮ็ดจังไดแจ้งละเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังใดใส่ย่อใส่แจ้งใจใจละใย่อแจ้งละใส่ใส่หางก็มาปึ้งอันนี้เฮาเนาะเฮากะ เริ่มทําอาหารตอไปของเราเมย์ก็ซอยมักปีแล้วแล้วเนาะแล้วก็ล้างหอมแล้วพี่จ่าก็ซอยหัวข้าคือหัวข้านี้เขาจะมุกมมกก้นเด้อเฮาจะไปเผาไฟมาก่อนมุกบุวนเผาไฟลุนดําปิก๊กรุนเราก็ลัซ้อมล้างทุกคนตอนนี้คือบอกเลยล่ะระว่างอ่านหลังเหอนน้องแฟดต,ตอนนี้เนาะนี่มีก้อนเม็ดก้อนนึ่งเนาะแบบนี้เห็นบอกบ่อนใจกระบุมีนี่มีหลังเหอนของเฮาเนาะ อยู่หลังเหือนของเขาจะมีก้อนเมฆก้อนหนึ่งบอกเลยเลยว่าอ่าตีเป็นเลขได้เนาะเลขนี่คือบอกได้เลยน้องแฟสว่าเป็นเลขเต้าเนาะแต่ว่าความเสื้อของบุคคลนัไหมเนาะทางฟังลาวเลขเต้ามันเป็นเลขที่บ่มงคุลนัไหมเนาะแล้วบุมีไผ่ยากซื้อเขาก็เลยว่าอืมเพิ่นมาบอกเลขคักๆแต่ว่ามันเป็นเลขเต้าเนาะแต่ว่าเป็นเลขที่บอาบโบงามปันไดสำหรับอ่าสำหรับคนลาวเขาเสื้อถือว่าเนาะว่าเป็นเต้าในโบงามเนาะ ถ้าเป็นเลขอื่นนี่คือบอกเลยเลยทุกคนเอ้ยซื้อเลยนะคะเลขเต่านี่เห็นบอกมุดเดียวนึงจืดจางออกี่นมุกี้นี่ยังเป็นเหรอเห็นเลขเต่าอยู่ตาเี่าฟงตอนนี้น้องยุกัะซ้อมอันปลาจะเฮ็ดอันเอ็ดป่นเนาะแล้วก็เอจจากซ้อมหอมลาบจะกลับมา นั่นไครมาเอ้าคือใบเอ้าเอ้ยน้อยคือโบมามาหนังกินซื้อๆฟอนั่งเมย์ก็นั่งเอ้ยเงินตุกิแจ้งแล้วอ่ะเมย์ไปขึ้นไปขึ้นขึ้นไปถึงคุณนี่คือตอนนี้เราก็พากันมาควัวน้ำนาใส่ข้าวปุ้นเนาะคืออยุคนายนี้ก็จะมีอ่าหัวกระฟูหัวกระเทียมกับหัวข้ากับหัวข้าเนาะกับเป้งนัวกับเกลือ ล้วเฮาก็สิีมาเอาอันน้ำนาใส่นะนำนาข้าคุณนเป็นน้ำนาแด,ง,ดงๆค่ะเนาะอย่างเบิ่องอีกทีกันได้ทุกคนนี่นี่กระิเอาซีหนหมูใส่นะคือคั่วใหวม้มันหอมคั่วให้มันอ่าอีกิ้นหอมแล้วเฮาก็เอาใบกีหูดใส่นอะแล้วก็เอาซีหนหมูใส่ในนี้มีสูตรดีเนาะได้จะเอาอ่าอันนึงน้ำกะทิ จากพอฟังไท่ส่งมาให้เนาะจะเอาน้ำกะทิใส่ได้เลยทุกคนนี้น้ำกะทิจากพอฟังไท่ที่ส่งมาให้มือน,นั่นเลยเนาะแต่ขอบใจเพนหลายๆเด้ที่ส่งมาให้พวกเขาเอากองบรสัตไปน็นมันมูดมันเหมี่ยวแล้วก็จะเป็น<ด>ประมาณ<ห>น,นีน้นะจะลองใส่น้ำกะทิบ้างก,ก็จะเชื่อค่ะบเคยใส่ดูเนาะแตแซ่บข้าวปุบบ้นหนัออกปกติแต่เพื่อนผมนี่้มงำลังใส่เหมือเพื่อนนี่นี่ทุกคนกลางป่าที่น้องยูโซมุกีเนาะ อ่ามีก้างมีหัวมีอ่าข้างขีงเนาะเครือขีว่ะขีขอะไรเอากระโบชิมเนาะสีมาต่ำต่ำเอาน้ำเนื้อของมันมาเป็นโตนก้ตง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 างกันก้างหอมลาบเนาะกระโบทิมเนาะจะเอาอะไรฟูกสิวะอันควนามแซ่บความน,น,นัวน้ำป่านี่เมยนยุ่โบมแม่นน้ำป่าความแซ่บความนัวอ่าความอร่อยอร่อยสุด บายๆเด้อมืออื่นมาลิ้นเล้ว่าไม่บายจ้าเนาะอีตนเนาะหลานน้อยไม่ได้กินบอเห็นมาถึงพระคุณน้ำซ้ำกอมาต้นก้นนะคะก็เลยว่าบอกใครทากับว่าท่าเพื่อยินดีไม่ไดมีลูกสองคนคู่หนึ่งท่านยื่หนังเมียอ่ายื่นังแม่น้องแม่ของน้องอ่าแต่ว่าแม่ของน้องอ่าท่านพัด ขายขายชิมโบ่มีคนเอาลูกให้แจงกินลูกตะลูกน้อยไปนั้นถ้าบ่มีใครแจงกินฮะอันนี้ก็มาเอาน้ำน้ำสิเนาะอืมอ่ะใช้หมดเลยบไหมโอ้มีซิมโซ่มาเลยกินหอด ขั้นตอนต,อนต่อไปเนาะพาดบรไเคือน้ำกะทิอืมนี่โอ้ยสีสงแท่ขนาดเลยว้าวฮือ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 ฮอนหรอวะอีบัดขั้นตอนต,อนต่อไปเนาะขั้นตอนนี้คือรอมานานแล้ว นำนาใส่น้ำนี่มีสรงขึ้นมา,ดมามลดามั้งไหมเสื้อละวัน้วงใจนางชื่อดวใจตไม่เสื้อสักนี่ไม่ฝังพวกนีจะจะ้วันเถอะเอออาจารย์นำเอ่อตุกกงานทางอจาใจละนี่น้ำนาของเฮาก็ดได้เลยนะทุกคนบอกกเลยว่าแม่เอาลูกซีนใส่น้ำแล้วก็เลือดใส่เลยว่าแม่เล<อ>ือดแม่หาไปอันนี้นอืมไอ้ทอนทอนทอนอืม ตักมาก็ใช่ประมาณนี้นะทุกคนรั้ไหมสีสันหน้าอร่อยมากมีลูกซีนแล้วก็มีเลือดเนาะมองไหมเพือน้ำคุ้มคำเค็มคุ้นขนาดเนาะไปเดี๋ยวเาระชิบคาให้นำ้ำแ้งลงอีกน้อยนึงแล้วก็สิขึ้นไปกินเนาะยู่เถินะเนาะนูกซีนสุกนม่เพื่น้นนำลายหอยน้ำลายเยอะ <laughs> แต่ตัวนี้เอากระ <laughs> ที่มากินเนาะทุกคนคือพวกเรยอึืงเวลาเราต้องกินแล้วลุยลุยเลยค่ะ ตอ,อกะเลยอาหารมือนมีดิบด็บดุนดุนได้กินต<ร>้อ<ร>ง,ง <ๆ S 1> แซ่บแน่นอนเนาะมี่ก็คือน้ำเนาะทุณบ่เอื่องน้ำเค็มคุณแห้งนะพร้อมขนาดเลยตีนคันใดกันยังได้กินเลยโอ้เกินไปไหมมีตีนกันไดกันวะนก็ไ่ได้ตีนกันใดกันอย่างมากเลยได้กินพร้อมนะนะไมันก็มากบ่เขาเป็นมาดังดีเอาเละคน นี well. ่เราก็ตักเลียวน้ก no ็สีได้หน้าตาแบบนี้มารืแล้วก็สีเอาเนื้อใส่เนืะอใส่ใส่น้อยนะเพราะว่าเขาบบมักอันบงปีหลายปันใดไกาันลันโน่เนาะโน่ไม่เสีอมากกัมักทั่วนะทุกคนมาทั่วเี้มาทั่วฮันอื่นบได้เป็นอ ร <ang> no <welche> ู้เ so <ch Elliott ills> ่เพิ่นลนถ้วยแสบสิมวะตุกติกเอาอะแซ่บสุดเลยตีกติกอาะถ้าไปค่ายอยู่อย่างนี้นำไปซื้อเท่านั้นแหละคุณได้ขนมชิมงูไปไปไปเดี๋ยวเขาเสียเอาไปอ่าเต่งก่อนเนาะเดี๋ยวเขาสียเต่งมันก็ไปกินคนละถ้วยเนาะทุกคนเออโบกกระดือว่าเป็นยังไงอร่อยอร่อยไหมอึ้งป้า จะบึงสิเห็นคนอันบอกแม่เอายาคันมาไว้คือเห็นแล้วต้องเห็นแล้วแม่เอาก็เอ็ดซุบพักนะมีนอแล้วกับอันท่านแม่แม่จะเฮ็ดเนอะทุกคนนี่มาซื้อปุนกันบอกเลยว่าแซ่บแหงเนาะบึ้งอีกพอเกี้ยงตาบเลยทุกคนหม่เกี้ยงจนว่ามืดเลยข้าวอีกปันหนึ่งอุ้ยดิฉันี้ อันนี้คือมาอนนี้ในอันนี้นออันนคบมันซืมารลนห้อ หันามหาเราล่น้ออเถอัวเ้วกบังเพชกดมั้งอพรมังนตัวน่ะ

มับมากพักกับเขาก็กจ,ะกจะมีหอมเซลแล้วก็ใบ,บายละพาเนะาะเบายละพาบายละพาอาจจะมาคั่ว จัดภาพมาตอนนี้เลยเนาะคือบอกเลยหรือว่าสุดไหมเนาะทุกคนเขาก็ได้กินข้าวอิ่มเนาะ,ะแล้วก็ไปอาบน้ํามาแล้วบอกเลยว,ว่าอิ่มแหงเนาะกินเรีนคือแบบดีใจจุกเลยทางทางอิม่มมันจะทางดีใจแหงเนะาะเดี๋ยวไปบิ่งดอกไฟนาบาลมาสิแจงซําใจเนาะท่าได้พาหมอดดอกไฟเพื่อปัวกับดอกไฟนาบาน,น <c oughs> ดอกไฟอตัตโนมัติสิแจงซําใจเอ้าอจะเห็นโมโหสิพี่จ๋าบอกว่าก็โอเคได้เวลาเฮาวันมาถ่ายเบาแล้วก็ พอเห็นอยู่ดิมองดไฟแลวมอดไฟมืดทุกเหนือนแลวกาคือ,อม,มอดไฟมืดก็เที่ยงคืงมืดบ่มีเพลินเพืยอใต้เพราะว่ามันไฟบุพเพอจีตอนนี้เขาก็พาทุกคนออกไปนอกไปบึ้งดอกไฟเนาะคือบอกเลยว่าแจ,จ้งแหงเ <c oughs> ชพ <c oughs> ี่จ้าว่ามันยังพันได้ซากเนาะถ,ถ้ามันซากเร <c oughs> หาห้าจะมาติดตั้งตอนหกโมงนี้นี่แหละแล้วก็หาบึ้งอื่น้วสีแจ้งประมาณใดเพราะว่ามือนี้คือบปรหารได้ซากใต้อยู่ล้เหมันก็สซมืดห้วยลงห้วยลงสเล่น โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ทดลองดอกไฟเนาะคือบอกเลยว่าพอไหมไตดอกไฟเหมือนัวบโมดเลยดีใจได้ดอกไฟแล้วคือโมดเลยดอกไฟนั้นแล้วคือดอกไฟเราได้สามดอกเนาได้สี่ดอกกับอ่ะห้องน้ำเราเนาะห้องน้ำเหือนใหญ่แลวก็น้านอกเดี๋ยวแบบมันกระเจ้งประมาณนี้เนาะทุกคนนี่กเจี้ยงประมาณนี้เนาะแต่ว่าเขาไตพอกันบ้าเดี่ยบได้เนาะเพราะว่าไฟขนาดมันบวมโอนเนาะโมอโมอไฟมันบอมโลนยันโมกเพ มยกสิทีไว้โอเคนะคะคลิปนี้เขาก,ก็จะลาไปก่อนเด้อคือบอกเลยเลยว่าตีใจสุดๆเนาะมีอ่าแจงขึ้นมาก้าวหน้าหลายเตินนนมนันองเนาะก้าวหน้ามาใครก็อ่าคลิปเล็กๆพี่เคยอกซองกับพี่อันนี้คือตอนนั้นกับมัวแหงเนาะคือบอกเลยว่าช่วงนี้กระแจงขึ้นมาหิงก็อาตอนนั้นล่ละ โอเคคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนเด้อยังไัก็ฝากพีพีเอ c จีกดไลค์กดเร์กดติดใครเพื่อเป็นกำลังใจให้สองน้องเฟรดเทคคลิปต่อไปด้วยนะคะอย่าคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายดิใจสดสดเลย